สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถึงแล้วคนไทยจากแอฟริกาใต้และเกาหลีใต้ 284 คนพบมีไข้สูง 5 รายเมื่อเวลา 22:30 น.วันที่ 7 พฤษภาคม 2563 ที่สนามบินสุวรรณภูมิพลเอกปริพัฒน์ พลาสินรองเสนาธิการทหารนายกิติพงศ์กิติขจรรองผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิสายปฏิบัติการ1เจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกรมควบคุมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการรับคนไทยที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้ได้เดินทางกลับเมืองไทยแล้วจำนวน 149 คนโดยเที่ยวบิน KE 651 เครื่องลงเวลา 21:45 น.ทั้งหมดผ่านการตรวจคัดกรองแล้วพบผู้มีอุณหภูมิสูง 3 ราย ASQ จำนวน 9 คนที่เหลือ 137 คนเจ้าหน้าที่ดำเนินการนำส่งขึ้นรถบัสไปโรงแรมเพื่อดำเนินการกักตัว 14 วันตามมาตรการของรัฐส่วนอีกเที่ยวบินคนไทยที่เดินทางมาจากแอฟริกาใต้จำนวน 135 คนเที่ยวบิน SAA 2285 เครื่องลงเวลา 8:45 น.ของเช้าวันนี้ผ่านการตรวจคัดกรองแล้วพบผู้มีอุณหภูมิสูง 2 รายที่เหลือเจ้าหน้าที่ดำเนินการนำส่งขึ้นรถบัสเพื่อดำเนินการกักตัว 14 วันที่โรงแรมตามมาตรการของรัฐขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ